บรรดาพระประยุรญาติของพระพุทธองค์ยังมีทิฏฐิ เห็นว่าพระพุทธองค์มีวัยอ่อนกว่า หนำซ้ำ ยังจัดให้ราชกุมารมานั่งข้างหน้า เพื่อจะได้ไม่ต้องถวายบังคมแสดงความเคารพนอบน้อม
เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ประสูติใหม่ๆได้รับคำทำนายและถวายนมัสการจากท่านอสิตดาบส หม่อมฉันได้ถวายนมัสการครั้งแรก ต่อมา ในงานพระราชพิธีแรกนาขวัญ พระพุทธองค์ประทับใต้ต้นหว้า เงาร่มไม้นั้น ก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปตามแนวดวงอาทิตย์เวลาบ่าย หม่อมฉันจึงถวายนมัสการเป็นครั้งที่สอง ในครั้งนี้ นับว่าเป็นปาฏิหาริย์ปรากฏเป็นที่อัศจรรย์ หม่อมฉันขอถวายนมัสการอีกเป็นครั้งที่สาม
นี่คือฝนโบกขรพรรษเป็นหยาดน้ำสีแดง ผิดจากน้ำฝนทั่วไป ผู้ใดปรารถนาให้เปียกตัวก็จะเปียก หากไม่ปรารถนา แม้แต่เม็ดหนึ่งก็ไม่เปียก เหมือนหยาดน้ำที่ตกลงสู่ใบบัว แล้วกลิ้งตกลงไปอย่างนั้น
พระบิดา เหล่าประยุรญาติทั้งหลาย ฝนโบกขรพรรษนี้มิใช่ว่าจะตกท่ามกลางที่ประชุมแห่งพระประยุรญาติในครั้งนี้เท่านั้น ในอดีตกาลครั้งที่เราเสวยชาติเป็นพระเวสสันดร ฝนโบกขรพรรษนี้ก็เคยตกลงท่ามกลางที่ประชุมของพระประยุรญาติเช่นกัน ท่านทั้งหลาย ผู้รักษาศีลย่อมไปสู่สุคติ ผู้รักษาศีลย่อมเพรียบพร้อมด้วยโภคสมบัติ ผู้รักษาศีลย่อมไปถึงพระนิพพานได้ ท่านทั้งหลายจึงควรรักษาศีลให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเถิด